อะแฮะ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  เออ ตั้งใจจะฟังเพลงแล้วนะ <laughs> โอเค โอเคค่ะ เพลงค็อกเทลเหรอคะ เพลงค็อกเทลเหรอ เพลงไหนดีนะ โอเค เพลง อ่ะ โอเค ค็อกเทล ค็อกเทล หลายคอมเมนต์มากเลยมา คาราโอเกะ ค็อกเทล เดี๋ยวหนูดูให้นะว่ามันมีคลิปผู้หญิงไหม เขาไม่มีคลิปผู้หญิงในอันนี้เลยอ่ะ คุกเข่าไง นี่ไง <coughs> โอ้ YouTube โอ้ย แอปแดง แอปแดง I love TikTok Thailand I love TikTok application in the world เออ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินดนตรีไหม มันค่อนข้างเบานะคะ เพราะว่ามันรุ่นนานแล้ว เอาอันนี้คือขืนไปเนี่ย
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
ชัดมากใช่ไหม โอเคค่ะ ว่าทำไมเอาเพลงร็อกมาทำเป็นอะคูสติก
ฉันรักเธอ
มาก่อนแนะนำมาใช้ด้วยใจ โอเคค่ะ
มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉัน ขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจและถ้าตัวเธอยังรักยัง ห่วงใยและถ้าดีของเรา ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ว้าว จังหวะมันค่อนข้างช้านะคะมันอาจจะติดลูกทุ่งนิดนึงเดี๋ยวหนูแก้ใหม่เอามา <laughs> บวกสัก 0.5 เอาดนตรีมันเปลี่ยนเสียง
ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ต้นเหตุที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอ โปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย เธอยังมีน้ำใจ ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อย คอยเรื่อยไป และหากว่าฉันยังได้ไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนจะอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์มันหมดใจและถ้าตัวเธอยังรัก ยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ว้าหนูเพิ่งร้องใส่แบบอะคูสติกครั้งแรกนะคะ เพราะว่าปกติหนูจะร้องแบบ ไม่ใช่เวอร์ชันต้นฉบับสิ เป็นเวอร์ชันที่พี่โอมเล่นเล่นสดนะคะ ที่ ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงเลยทีเดียวแบบสิดหัวเลยแบบสิดหัวแบบบึมบึมบึม ขอบคุณค่ะ มาจ้า เพลงอะไรนะคะ <laughs> นี่ไง
ตัวโบนัสเนี่ยนะครับ
เรียบร้อยเลย
มีส่วนค่อนข้าง
เรียบร้อยเลย YouTube เอ้ยแอปแดงไม่มี
มาก
พรีเมียม พลังล้นเลยจ้า น่าจะเกี่ยวกับหนูไป วิ่งมาเมื่อกี้ด้วยค่ะใช่ใช่มันเลยแบบว่า เสียงเลยมันนิ่งเออเสียงมันเลยนิ่งโอ้ยบอกกลับกัน อะไรนะ อะไรนะอะไรนะเพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ ขอบคุณค่ะ ครึ่งหนึ่งของชีวิต เมื่อความรักมันพังลง หนูลืมนี่ไงมาก่อนได้หน้าขอโทษค่ะขอโทษค่ะ กำลังสีหลอกเลย นี่ ขอจอเข้าใจให้หน่อยนะคะส่งของขวัญได้นะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สวยจังวันนี้ว่าน้ำยังบ่ทันอาบอยู่ค่ะ ช็อตฟีล <laughs> ขอบคุณพี่โรสค่ะ ดีกว่าก็แค่มาก่อนนอกนั้นถูกบั่นทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บ่แน่ใจและบ่กล้าถาม รู้เพียงว่าอายแค่เขา ห่วงใยเขาในทุกอย่างเรียกน้องว่าแฟนทุกคำ แต่การกระทำ ที่สว่างยกย่องเราดุจนางพญา ให้มีหน้ามีตาควงออกงานสังคมเด่นดัง ขอบคุณค่ะ แต่คนที่อาย ห่วงหา ลับตาแวะไปเคียงข้างเป็นห่วงเป็นใยเขาจัง เหมือนดังคำคนเขา ว่า มาก่อนได้นะ คนมาช้ามาได้ใจ ความรักก็เธอทูลให้ หัวใจก็สุดบูชาโทอ่อนคำหวานกับเขาแต่กับเราแค่ถามยังได้ รักเกียรติแต่เสียน้ำตาบ่เลิกราแต่โดนเลิกรัก ทำตามหน้าที่กับเรา กับเขาทำตามหัวใจ อยู่แบบยื้อๆกันไป ต่างอะไรกับการอกหัก ร้องไห้ไม่รู้กี่หน มีแฟนเป็นคนหมดรัก เจ็บนานกว่าการอกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา ขอบคุณของขวัญนะคะจากพี่แม่ๆทุกคนนะคะน่ารักมาก อกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา ภาพถ่ายหวานๆได้เลยค่ะได้เลยได้เลย อ่ะ ภาพถ่ายหวานๆเนาะ ภาพถ่ายหวานๆคาราโอเกะคีย์ผู้หญิงนะ อันไหนนะอันนี้หรือเปล่า
ปัญหาสุขภาพของผมเหรอครับ ก็นี่เลยครับออฟฟิศซินโดรม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปวดทั้งคอบ่าและก็ไหล่
I love TikTok Thailand I love TikTok application in the world I love TikTok the best the best the best in
อาการ เหล่านี้ จะเกิดขึ้นไม่ เฉพาะช่วงทำงานนะ ครับ ไม่ว่าจะนอนท่าไหน
application in the world <laughs> เออเขากำลังฮิตนะคะ
ก็รู้สึกนอนหลับได้ไม่สบาย
พูดให้มันเปิดการมองเห็น หนูฝากแม่แม่แชร์เข้าด้อมหน่อยนะคะ ใช่อันนี้ไหมอ่ะ ดูอันนี้ดิ แป๊บนึงนะคะ ความคิดถึงของฉันเป็นได้ เพียงเสียงกระซิบของหัวใจ อ๋อมันไม่ใช่เพลงนี้ เอาไม่ก็ <laughs> เปิดผิดเพลง เปิดผิดเพลงนะคะขอโทษคนฟังด้วยนะคะ ไป ลำมัจฉาฮิโนกิ อ่าได้ค่ะ
เรื่องราวแห่งความรักครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนด้วยรอยยิ้มและมีน้ำตาให้กับมัน อาจเปรียบดังดวงดาวคงสวยงามประดับประดาด้วยเรื่องราวที่คิดถึง หากเปรียบดังฤดู กาลที่เหงาใจ เธอคือลมที่ฉันคิดถึงในหน้าร้อนไออุ่นในทุกคราที่ฉันเคยได้วอนขอในวันที่ฝนพรำนั้นทำให้ฉันเปียกปอนได้โปรดเธอให้ฉันหนี ไป จากตรงนี้จากความทรงจำแสนดีที่ฉันยังคงเก็บเอาไว้ ได้โปรดเธอให้ฉันหายไป กับเวลา เพราะเธอยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยลาจากเป็นดอกไม้ที่งดงามผู้แสนพร่างพราวที่ยังคอยอยู่ในดาวมืดดำที่ดูว่างเปล่ายังมีฉันคอยดูแล ไม่เคยเลือนจางหาย เรื่องราวแห่งความรักครั้งใด ที่ถูกสอนฉันนี้ไป จากตรงนี้จากความทรงจำแสนดีที่ฉันยังคงเก็บเอาไว้ ได้โปรดเธอให้ฉันหายไป กับเวลา เพราะเธอยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยลาจากเป็นดอกไม้ที่งดงามผู้แสนพร่างพราวที่ยังคอยอยู่ในดาวมืดดำที่ดูว่างเปล่ายังมีฉันคอยดูแล ไม่เคยเลือนจางหาย เพราะทุกความรักใดๆที่เคยมีกันช่างงดงามและตรึงติด ใจ พร้อมทิ้งรอยน้ำตาความสุขซ่อนเก็บไว้ ผ่านเรื่องราว กันเต้นรำด้วยแสงดาวคราวเสียบอกรักกันด้วยเสียงแปลกก่อน